ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์3 2ไป วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้างนอกแน่อะไรเนี่ยพี่น้องจ๋าพวกปู วันนี้นะคะ ฉันสิมากินตำบักหุ่งปูปลาร้ายั่วๆจ้า พี่น้องจ๋าแล้วก็จะมีหอมหอมหอม อันนี้เป็นหอมนะจะเปลี่ยนจากหอมกระเทียมเป็นหอมโดงนะจ๊ะก็มีปลาแซลมอน แล้วก็จะมีตำปูปลาร้าแล้วก็จะมีผักแลดิดผักแลดิดจ้ะ ผักแลดิดก็มายั่วๆจ้ะผักกาดก็มีผักอันนี้นะอีหยังวะ ผักอะไรวะ อุ้ยไม่รู้นะผักแพรวอะผักแพรวบักเขียจ้าบักเขียก็ลูกใหญ่ๆมาเขียจ้ะพวกแกจ๋า มาเขียแล้วก็มี แตงจ้ะแตงจ้ะไป ปูปลาร้า แซ่บ ตามขนให้หนู ชิมก่อน ตาม อร่อย อะไรบ้างก่อน จะค้ำ แซ่บแซ่บ งามงามหอมเลยดิ หน้าปูปลาร้า ว้าว โคตรใจ ปูดองอะไรสิ บักปู แซ่บ ขอโทษด้วยค่ะกินคำใหญ่ๆฮะ ไป อร่อยมาก อืม แบบ อืม อืม มะเขือก็มี อืมแกะ ผักแพง อืม อืม เจอข้าว โอ้ยลมมา ว้า มีแรง ไอ้ปัว อืมอืม อืม อืม ขอโทษด้วยนะคำใหญ่ๆ แซลมอน อันนี้เป็นแซลมอนที่เขาเลี้ยง เป็นแซลมอนที่แบบว่าเขาเลี้ยงแบบว่าไม่ใช่ที่เขาไม่เลี้ยงพูดผิดที่เขาปล่อยตามธรรมชาตินะเรียกว่าแซลมอนอย่างเงี้ยแหละเนื้อมันจะหวานอร่อย อืม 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 พี่ปู อืม ได้สิ ขอสอง อืม ชอบเถอะ อืม อืม แซ่บ หอมดอง อืมอืมอืม อืม อันนี้งามข้าวแค่กับแซ่บ อืม ฟองอืม อืม บักฮง ว้า มะเขือแก่ เขาบอกว่าแม่พลอยเวลากินอย่าพูดมากหลายเขาว่าอย่างนี้ฉันก็เลยไม่ค่อยพูดจ้ะ เขาบอกเขาจะให้ฉันพูดมากบางคนก็แม่พลอยไม่พูดเลยไม่ค่อยว่าฉันพูดมาก จะอะไรแท้ พูดก่อน ครับ ขามัน ตำบักหุ่ง ตกปูได้สองตัว ไอ้ปูสองสามตัวตัวอีกตัวนึง อ๋อ อันนี้มันตัวเนี่ยกระดองมัน เออ เด็กไปน้อยไปโรงเรียน มึงจะบ่ายโมงจ้ะ มึงจะบ่ายโมง อร่อย เนื้อนุ่มหวาน แซลมอนนะ ครับ ไป อืม อืม เอาเดี๋ยว อืม ตำหลายโพด ตำหลายโพดกินมาหมด แค่นี้ก่อนนะคะพี่พวกแกจ๋าพี่น้องจ๋าพี่ป้านาอาจ๋าฉันจะมีธุระไปสักครู่หนึ่งจ้ะขับรถเข้าไปในเมียงจ้ะ ทำธุระก่อน ตำใส่บักหุ่งหลายโพดกินไม่เบิด